บ้านนี้บ้านนี้ตัวเดียว
บ้านกูบ้านกู
โอ้ไม่มีหมวกเอเคนัดเดียวกูล่วงเลย
โอ้โห แม่งอย่างกับกวางโดนลาไปสักเรียบร้อย
ชุบหน่อย
น่าจะ ยัดขิง
แต่อีกนิดนึงก็ครบ
ห้าคิวแล้วครับ
โคตรตึงแหละครับ ดี ทู อี
ดี ทู อี หนึ่งหนึ่งกับกิ๊ก ดี ทู อี ก็เป็นเกือบเหมือนกันเอ้า
อาร์ อาร์ คิว
รีโหลดมาแล้วทามมิ่งแล้วเป็น ดี ทู อี ทำได้ดี ดี ทู อี ถอดเรียบร้อยครับ
เห็นแล้วและเห็นลายวูเลยว่าเฮ้ย
เป็นไรกันแล้วดูเป็นไรกันแล้วดู
เอาคนนึงไปลงตึกเย็น
ก็ถ้าพวกมึงกะเล่นกันสนุกอ่ะ ก็ทับไปเลย
อืมพวกกูเราอะสนุกอยู่แล้วแต่เขาสนุกกับเราไหมไม่รู้
เขาไม่สนุก
อืม มึงมึงจะความรู้สึกเราใช่ปะความรู้สึกที่เราโดนทับอ่ะ
เฮ้ยมา
สนุกมาก ความรู้สึก
ขออนุญาตตาม
ไล่กูเหรอไล่กูเหรอ
ขออนุญาตตามต่อ
หลังนั้นหน่อยเอิญ พี่ดี
นี่นี่บ้านนี้บ้านนี้ตัวเดียว ชั้นสองชั้นบนอ่ะไม่รู้ชั้นสองหรือเปล่า ตามมาหน่อยดิ
นี่บ้านนี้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 บ้านกูบ้านกู
โอ้ ไม่มีหมวกเอเคนัดเดียวกูล่วงเลย
ตรงไหนกัน
บ้านเนี่ยวิ่งมาหากูละบ้านกู ช่วยด้วย
ขอยัดค่าสองคน
ไม่มันไม่ไปหา
ชุบหน่อย
ขอยัด
แป๊บแป๊บ
หมดแล้วปะ
ไม่ตรงที่กูตรงที่กู
ช่วยก่อน
ตรงที่กูสองตัว
พี่ช่วยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
ปันนึงปันนึงกล้องก็โดน ไอโก้ข้างนอกมีคน
ขวามีขวามี
ดูแล้ว
เต็มเลย มีตัวสวย
เจ็บแล้ว
ไอ้
ช่วยกันแล้วกัน
ทำไมเอิญมาอยู่
ไม่น่าทันแล้วมัน มันเดิน
หน้ากู
มันอยู่ใต้บ้าน
ใช่ใช่มันอยู่ข้างหน้ากู ไอ้เออกล้องกล้องไปชุบก่อน
ใต้บ้าน ไม่มันอยู่ใต้บ้านมึงเหรอเอิญ
ไม่มีไม่มีมันอยู่ตรงนี้สองคน
เยี่ยมมั่วอะไรเนี่ยเอิญ
ขอย้อนขึ้นไปครับ มันมามันมาชาร์จกู เอามันหนีไปบ้านนี้แทน
เฮ้ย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 ใจเจี๊ยบใจเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบไม่ไม่พูดอย่างนี้เจี๊ยบ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่พูดอย่างนี้ ไอ้เจี๊ยบร้อน
หน้ากูคนเดียว
เจี๊ยบไม่พูดงี้ครับตอบดีๆตอบดีๆ
อยู่นี่อยู่นี่กล้องพี่อ้อมซ้าย
เชี่ยแก๊งเราต่อยไม่ตึงเลยเมื่อกี้ปากตึงทุกคนเลยว่ะ
ก็มาพี่ตาม ออกไปออกไปด้านนอก
อ๋อคือพี่สู้กับบอท
อ๋อเหรอนี่ทำไมบอทมันจูเก่งจังวะ
โอ้โหเชิญกันตั้งนาน
ไอ้เชี่ยมันจะตัดพอทำเชี่ยอะไรกันวะเชฟอะกูงง
เอ็นพูดคุยดีคุยดี แต่ถ้ามันถ้ามัน พูดจาไม่ดีใส่เมื่อไหร่เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยว
สันติมัน
ก็มัน
สันติ
ลงเดี๋ยวใส่ด้วย
พูดจาไม่ดีไง
สันติมันไม่ใช่ทางของพวกเราอะดิ ทางของพวกเรามัน
สันติไม่ใช่ทาง
dark อะดิ
ดาร์กซะด้วย
โทษทีว่ะนักเลงว่ะกูอะ
คือมึงแข่งไปเล่น จี ที เอไปว่างั้น
โห เออไม่ไม่ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
สายถามรู้จักเป้ากูใครอ่ะทำไม
น่าเป็นคนนะปะ
มึงอะอยู่เฉยๆเลยเชี่ย
รู้เปล่ากูรู้ใคร หืม
ขออนุญาตน้องครับ
ลูกประยุทธ์เหรอ
ขอยัดคมครับ
ใจเย็นเทพนักยกปูน เบาได้เบานะ ไปดี
กูบอกแล้วสร้างประเทศเองจบ ไม่ยาก แต่ว่าเงิน
ๆไปถอนเงิน
ไม่
Let's go
ลง
อื้อหือ แม่งยังกับกวางโดนลาไปสักเรียบร้อย ขออนุญาตตามล่านะครับ อยู่ไหนเอ่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาใกล้ๆนี้ก่อนเลย
มีคนหน้ากูตัวนึง
กี่คนอะเอิญ
ตายแล้ว
ตัวเดียวมั้ง
ไปไปกล้องเฮ้ย ไอ้กล้องขวาขวากล้องเอาขวา
อื้อหือบัดซบ
ไปไปไป
ในนี้มันยิงอยู่ใช่
น่าคุยตัว
ไม่น่าเขามีตัวนะ
เอ้า
หมดปะ
สวนหัวซะครับ
ไม่มันอยู่ข้างใต้อยู่ข้างใต้จะทำ
อ่ะอ่ะงั้นมามานี่กล้อง
โดนสวนหัวซะครับ
พี่มาโฮข้างหน้าเรา เฮ้ยกล้องมาหน้าพี่แล้ว
ตัวหนึ่งความยาวก่อน
อยู่ไหน
อยู่ด้านหน้าเลยออก
ข้างในมีตัวหนึ่งเงิน
มันตายไปแล้วไหมอ่ะไม่มึงยิงอ่ะ โอ้โห โหเดี๋ยวถูตัวชุบหน่อย
หน้าพี่
ครับ
ชุบไอเอิญหน่อย ชุบได้เอิญโดนคนไกลๆยิง
กูได้แล้ว
โดนไกลโดนไกลมาก
ใต้ถ้ำกูมีสองตัวเนี่ย
ใต้ถ้ำไงไม่เป็นไร
เออ
ที่ปาร์คออนแล้วว่ะได้ครับ
เอามาใส่ ต้องแข่งกันดิแล้วมาแข่งวันประชุมเมือง จะนัวในประชุมเท่าไหร่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ยิงกู ไม่รู้ยิงตรงไหน เจอละบนเขา
ตรงไหนมาร์คมา
เอาเลย
มาร์คหน่อยดิ
Marked a location.
โอ้ไม่เห็นแล้ววะ
เออเราท่าแม่กัน
มีอ่ะ
มีตัวหนึ่งไอ้กล้องบอก
สองตัว สองตัวสองตัว
รอก่อน มา
ระวังใต้ อ๋อล่างล่างนะปล่อยมันปล่อยมันอยู่
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ไม่ไม่เข้ามาก่อน
ไป
อยู่ข้างล่าง
แล้วก็ไปเอาข้างบน
หนีไปแล้วตัวข้างบน
มันขึ้นฝั่งนี้เหรอ
สัตว์ทำกูร้อนเลยยัดแม่
Watch out!
หมอโอเนี่ยพิมพ์แบบหมอโอเนี่ยโอเคพูดถูกพูดถูกต้องมีเหตุผลมันดูโต พิมพ์แบบ G9 เนี่ย
เด็กหัวร้อน
หาบอลต้นตีนอะใช่ไหม
กูก็พิมพ์ดีๆ กูก็พิมพ์ดีๆกับมันก่อน
พิมพ์แบบบอลส้นตีนอะ
มาพิมพ์ดีๆวะ เอ็ม โฟร์ นี่ยังเป็นเมนอยู่ปะเนี่ย
เข้าวงเข้าวง ก็ปกติโหมึง
โอ้โหพี่ โอ้โห
มึงหลุดไปไกล
ขออนุญาต
ไม่พูดเลยนะ
อยู่นะ
ขออนุญาตสอนเชิงครับ
ไม่มันถามเชิงความรู้ของเราเฉยๆเฮียมันรู้อยู่แล้วใช่ปะล่ะ
<laughs> ขออนุญาตสอนเชิง
ใช่ครับ
รู้อยู่แล้วคุณรู้ คือไม่ใช่มึงมาทีหลงเบต้านี่คือมึงหลุดชัด ไม่คำถามใช่ไหมไม่น่าพูดอ่ะเลย
เออ เขาถามเหมือนคนแบบไม่ได้เล่นเกมมาเป็นปีอะ
ขออนุญาตขิงครับ
อีกนิดนึงก็ครบ
ยิงไปห้าคิวแล้วครับ
โคตรตึงแหละครับ d2e
อยู่ไหนครับ เสียงมันมาจากแถวนี้วะ
Watch out!
เข้าวงก่อนละไอ้เหี้ย เฮ้ย
เอา
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งมันบนเนินเขาดีกว่าอย่าลงไปข้างล่างเดี๋ยวโดนกด
นอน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 
มาร์กหน่อยก็พี่เห็นละ
เจ็บเจ็บเจ็บหัวตัว
เห็นละไอ้เหี้ยกูจะยิงมันไม่ทันละ
ไม่โดนเฮียอะไรเลย
นอนนอนนอน
นี่แหละสโคปพี่
ตรงนี้ตรงนี้
Watch out!
คูณสามมันไม่ใช่ทางของพี่เลยวะ
ขวานะ
นี่มันจะถึงปีแล้วคิดถึงตังเขาไว้ขอบคุณครับเกินแล้วมั้งครับ ถ้าเล่นด้วยกันนะ
เน็ตอ๋อนี่เพื่อน
ทำครับ
แล้วใครไฟกล้องวะ
เอาไอ้
โ
นะ
เหี้ยไป
ห
ครับ
ใครอ่ะ
ไฟอีกลูกครับ
ขอจับ
ไฟดิ
ไอ ดีทู อี หน่อยดิมันบอกมันกี่คิวแล้ววะหกคิวแล้ววะ
ขออนุญาตไฟอีกลูกครับ
ตึงกว่าพวกมึงอีก
ยิงบอลไปเลย หุ้ย มันตึงอยู่นะเล่นแรงอ่ะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
เทพแรงอ่ะ เทพคาราคินนี่หว่า
<laughs>
ขออนุญาตครับส่วนหัวแตกครับ
เทพแรงอะ
อันนี้มันเทพแรงอะดิ
อ้าวไม่ได้เล่นนานแต่ฝีมือก็เหมือนเดิมครับ เฮ้ยกูไปเอาขวาก่อนนะขวามีตัวนึง
เห็นเมื่อกี้ขับรถตกหลุมเลยโคตรจะเพ
อันนี้บอทหรืออะไรวะกล้องหรือว่าดาวอยู่
บอทบอท
โอเค
โดดเหลือเก้าคนละเล่นทำไมวะแล้วดูแบบดิ
โคตรใหญ่ อีกสิบนาทีเขาประชุมเมืองกันดิเข้าไปฟังปะ
เชี่ยกูอยาก กูอยากเข้าไปฟังว่ะ
ประชุมเมืองอะนะเข้าไปฟัง
เข้ามาแล้วขอ เข้าไปฟังขอใส่สักหน่อยครับ
บอก
มึงก็ใส่ตำรวจก่อนเลย
ระหว่างรอห้อง
ประชุมเมือง
ดูใส่ทำ
เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนตามกูหน่อยดิ
เรายังเหลือแข่งทั้งสามเกมนะ
เมื่อกี้ขวามัน ขวามันมีคนยิงอยู่เมื่อกี้
มันมีสี่เกมมาทั้งหมดอะ
ไม่แน่ใจว่าสี่หรือห้านะแต่เห็นพี่แคมบอกจบประมาณ
สี่เกมเหรอ
ใช่เหรอ
สามทุ่มอ่ะอืม
เฮ้ยห้องมาแล้วห้องมาแล้วเข้าห้องเร็ว
โอเคขอ
อ่ะไปไปไป
ขออนุญาตฆ่าตัวตายครับ
<laughs> ขอย้ายเขาตัวตาย
ขอดอกไปครับ ขออนุญาตออกจากเกมครับ